ถึงแล้ว โอ้ยหน้าแดงเลยอ่ะ
อากาศเย็นมากค่ะหนาวด้วย
หน้าแดง วันนี้มีคนเป็นทางการหนึ่งคน
หน้ามะเขือเทศ เป็นเกียรติเป็นสีแก่หมู่คณะ
ดูแต่งตัว on behalf of
ถูกบังคับมาให้แต่งตัวอย่างนี้
ถูกบังคับ
จริงๆแล้วไม่ได้อยากแต่ง
หนาวไหมหนาวไหม <laughs> นี่ทะเลมันจะเป็นน้ำแข็งไหมเนี่ย แบบว่าอากาศก็เย็นขนาดนี้ สวยอ่ะ สวยสวย อันนี้ต้องเดินถอยหลัง <laughs> สวยสวยสวย เอาไหม ไม่เป็นไรพี่สุสบายมาก
เดี๋ยวก่อนใกล้ๆหน่อยตัวใหญ่
ดูสิ ทะเลสาบ มันแปลเป็นไทยว่าทะเลสาบไม่มีชื่อแต่ชื่อจีนจำไม่ได้อ่ะ มีทะเลสาบในมหาวิทยาลัยได้ไงอ่ะ แปลกนะ แปลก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  เก็บคลิปเก็บภาพไปเรื่อยๆฮ่า ตรงนี้เป็นซุ้มต้นหลิวนะ มีศาลาเล็กๆ โอ้ อากาศก็ดี ถ้าเกิดสมมุติว่ามหาวิทยาลัยของเรามีอย่างนี้ก็ดี แต่ก็มีนะ แต่ไม่ใหญ่ขนาดนี้ นี่ดูฝั่งโน้น โน้น มันกว้างนะเนี่ย เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้เลย โอเค เอาละ เดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อ
ๆเออ เป็นเจดีย์เก่าสมัยราชวงศ์มาแล้ว ก็เป็นเปรียบเสมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของมหามหาวิทยาลัยปักกิ่งด้วย อ่ะโอเค
啊，在它是在一九二二四年那个时间，上个世纪二十年代的时候建的。
อืม
然后当时是因为
เดี๋ยว 等一下เดี๋ยวจำไม่ได้ สร้างตั้งแต่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าสี่เป็นประมาณยี่สิบกว่าปีมาแล้ว อ่า
啊，当时整个城市因为北京很干燥，所以当时所有就是老师和学生都没有足够的水喝。那个校长呢就在那边，在那个地下放发现了地下水，就在那边挖了一口井。
อืม อ๋อโอเคก็ที่ปักกิ่งนี่ก็เป็นเมืองที่ขาดน้ำไงที่ไม่มีน้ำแรงแคลนน้ำก็พอดีว่าก็สมัยนั้นก็มีคนไปขุดเจอบ่อน้ำที่ตรงข้างล่างเจดีย์ตรงนี้พอดีเลยก็เป็นการสูบน้ำขึ้นมาใช้ครั้งแรก เออก็มีน้ำใช้ครั้งแรกคือขุดลงไปแล้วเจอเลยที่นี่
อันว่า
ตรงตรงเจดีย์ตรงนี้
ที่
你们也发现北北大的建筑很多是中国古代的那种风格，
ได้ เจดีย์ เห็นเจดีย์ข้างหลังไหม เมื่อกี้ไม่เห็น
这个园林
ให้ดู
大兴城。
ข้างหลังจะมีเจดีย์สูงๆอันนึงเขาบอกว่าขุดเจอน้ำอยู่ข้างล่าง ก็เลย ได้น้ำตรงนั้นนำมาใช้ในปักกิ่ง ตรงนี้ก็เลยทำทะเลสาบเอาไว้ สุดยอด มันสวยนะ อ่ะ อยากมาเรียน ขยันเรียน ตั้งใจเรียน <laughs> จะได้มาเรียนมหาลัยปักกิ่ง